สวัสดีครับทุกผู้ชมเราอยู่ในเกมสไนเปอร์กันอีกแล้วนะครับผมไม่ได้ลงคลิปมานานเลยนะครับผมก็ <sighs> ไปเรียนกันเยอะนะครับผมเข้าเกมกันดีกว่า ได้ปืนใหม่แล้วแต่ก่อนเป็นปืนเขียว สิบโอ้นานแล้ว รอรอรอหมุนตัวหมุนตัว ไม่มีใครเล่นเหรอเนี่ย เสียงเพลงตรงจังหวะมาก หัวทุกดอกทุกคนมองเครื่องบินของตัวเองเพื่อจะขึ้นไป อ๋อกี่นาทีแล้วเนี่ยสามสิบ เอ้า เฮ้ยเข้าได้แล้ว ข้างเฮ้ยเข้าได้อะไรอะห้อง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 มีข้อดีครับผมชอบห้อง ชอบหมดห้องมากโอเคมา จังหวะนี้ครับพี่น้อง คนอยู่ไหนอืม เอ้ายิงไม่โดนครับพี่น้อง ไม่นะ ไม่นะ เร็ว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 วิ่ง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 เฮ้ยเจอของอะไรอะปั๊มยา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทางขึ้นหรือทางลง มัน มันยากจังเลย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ มันต้องได้มันต้องได้เออสวยสวยสวย โอเคสวยสวยสวย จะมีปุ่มให้กดอยู่จำได้เฮ้ยเฮ้ยอย่าตกอย่าตก นี่ไง มาอะไรวะ ฮะ นี่ไง นี่มันจะกระโดดสูงครับ เฮ้ยคิดอะไรออกแล้วตรงนั้นเห็นไหมครับ <laughs> ผมคิดอะไรเนี่ย ผมคิดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ผมอ้าว ศัตรูแย่งเรา เพื่อน จะมายุ่งอะไรกับตรงนี้ โอ้ยตายอีก <laughs> โอ้โหกระโดดสูงด้วยอ่ะ เอาเอา เฮ้ย เอาค้าง เน็ตไม่ดีเลย กระโดดสูงถึงตรงไหน ถึงตรงนี้เลยเหรอเฮ้ยจะกินนม ไม่ เฮ้ยถึงถึงถึง ถึงถึง มันต้องถึงข้างบนแล้วแหละถึงถึง เกือบถึง โอ้อยู่ขวานมบัวเหมือนเดิม ไม่ เราต้องไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เราคิดอะไรออกปื๊ด นี่นี่ถึง ถึงเฉย อู้โคตรดี อะไรวะ เล็งดีๆ โอเคถึงถึงถึง ถึงถึงถึงเย้ได้ตังห้าสิบ คุ้มคุ้มหุย เย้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  โอ้ว้าวมีกล่องด้วยอู้ว้าว ดูครับทุกคนผมทำได้สำเร็จแล้วครับ เฮ้ยกดไลค์เยอะๆด้วยครับผมทำสำเร็จแล้ว เย้ เราจะไปจุดไหนต่อ ไปหาศัตรูกัน งั้นก็ไปแอบเก็บตังของคนอื่นก็ได้ เก็บกลางอากาศโอ้โห อย่างโกง เฮ้ยเก็บกลางอากาศได้ด้วยเหรอ นั่นไง ปึ๊บไม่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  Oh my god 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 โอ้เอ้ยสับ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  เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนไม่เห็นนะ โอเคสวย เอาเข้ารู อุ้ยจุดแอบอุ้ย ฮะศัตรูแย่ง เออสวย กระโดดไม่ขึ้น เอายิงไม่โดนอ้าไม่ค่อยฆ่าคนเลยเนาะ เฮ้ยเรามีสามสิบอ้าวศัตรู เฉียดจริงๆมีใครมาอยู่บ้านฉันอย่างนี้หัวแตก ยังไงมันก็หัวแตกอยู่ดีโอเค ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันบน ไม่นะเพื่อน เอาตาย ตายคำว่าตายตายไปสิ ปั๊มยาปั๊มยามี เย้ ปรีชูจะไปไปไป วู้ มันต้องเป็นของฉันมันต้องเป็นของฉัน ไม่ เร็วเร็วลง เอ้าแย่งอีกอุ้ยไม่ได้แย่ง เฮ้ยไปเลย อ้ แพ้ อ๋อเรามียี่สิบสองลืมดู โอ้สนุกดีครับพี่น้อง โอ้สนุกมากเลยครับผมก็โดดขึ้นตรงนั้นได้แล้วก็เก็บ airdrop ได้ด้วยครับโอ้ แปลกโอ้ โอ้มีตายไหมมีตายด้วยสองครั้ง โอ้มีใครบ้างเนี่ย พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย